เชิญที่หน่วยรถบริการของห้างแว่นตาเจริญของเราได้เลยนะครับ
พี่พี่พี่มีคอนแทคเลนส์ป่ะ ไม่ใส่แว่นตา
จะเปลี่ยนเลนส์ทีเดียวไร
เอาแก้วน้ำผมให้หน่อยดิแก้วน้ำผมอะ
เฮ้ยนั้นน้ำจิ้มไก่นะ
เนี่ยแว่นอร่อยดี
ทำอะไรวะ
ถ้าเป็นถ้ามันมีโซดา
ให้เอาก่อนดื่มครับ
เขาจะมีตั้งไหม
ให้เอาก่อนดื่ม
ได้ได้ได้นี่
ไหน
งงเลยไม่มีของใครใช่ไหมตับ
นี่
เดี๋ยวนะ
ตาเปลี่ยนสีแล้วคุณ
เมื่อกี้ตับหายไปไหนชิ้น
แดงเหรอ เขาตายมาตายเลย
นี่หลอบเลย
ตั้งรอไป
คุณใช้อะไรอ่ะ
จริงเหรอวะ ไม่มันมีอะไรไม่ไหม้มันใบไม้มันในผมตั้ง เมื่อว่าถูกตายมันแดง
ก็ว่าพร้อมเข้าไปเลยไปทางไอ้นี่
นี่ได้แต่ก่อนอันนี้
ตามเลย
สุดเลย
อะไร
อยู่ที่เดิมอยู่
ที่ไปมา
สุดเลย
นี่ไม่เยอะ
แม่งสามโลขาห้อยเลยไม่มีอะไรขับ
ไม่เยี่ยมนี่คือว่าแตกมดคือว่า
เท่าไหร่ ที่เขียน
พันสี่อ่ะ จะขยะทำไมวะ นี่ไงรวมตัว
ไปก็พันสี่แล้ว